เพื่อเป็นเกียรติและอนุสรณ์แด่คุณงามความดี กระผมขอนำเอาอัตชีวประวัติของนายธวัชพลแดงมานำเรียนให้ท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้รับทราบผลสังเกตดังต่อไปนี้ ชาติกำเนิด นายธวัชพลแดงเกิดเมื่อวันที่ห้าเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่บ้านธวัช อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรชายคนที่สามของคุณตาชัยพลแดง และคุณยายพลพันแดง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันหกคนดังนี้ หนึ่ง นางปานีข้าวหอมถึงแก่กรรมแล้ว สอง นายณรงค์พลแดงยังมีชีวิตอยู่ สาม นายธวัชพลแดงผู้วายชน สี่ นางสาวพัฒนาพรพลแดง ห้า นายพงษ์พนพพลแดง และหก นางสาวเข็มพีราพลแดง การศึกษาระดับการศึกษาชั้นประถมศึกษามัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนมิชชั่นอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ชีวิตการสมรส นายธวัชพลแดงได้สมรสกับนางสาวประภัยนิติยานันท์ซึ่งไม่มีบุตรร่วมกัน ประวัติการทำงาน หลังจากที่จบการศึกษาแล้วไปเป็นพนักงานเดินตัวหนังโรงหนัง ภาพยนตร์เฉลิมศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาย้ายเป็นพนักงานวาดภาพและเขียนป้ายโฆษณาที่โรงภาพยนตร์อุบลราชธานี และต่อมาได้รับการบรรจุเข้าเป็นพนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี จนเกษียณอายุราชการเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วาระสุดท้าย โดยปกติแล้วนายธวัชพลแดงท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี ไม่ค่อยมีโรคภัยมาเบียดเบียน ก็เนื่องจากรู้จักดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี และด้วยวัยที่สูงขึ้นสุขภาพที่เคยแข็งแรงกลับถดถอยไปตามวัยของสังขาร เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธวัชพลแดง มีบริเวณแขนและขาเกิดการกระตุกอย่างรุนแรง ภรรยาและญาติญาติได้นำเข้าทำการตรวจรักษายังโรงพยาบาลบึงสำราบ แพทย์พยาบาลให้การรักษาเป็นอย่างดีแต่อาการก็ไม่ดีขึ้น แพทย์จึงได้ทำการส่งตัวเข้าทำการรักษาต่อยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ซึ่งคณะแพทย์ได้ตรวจรักษาอาการเป็นอย่างดี และตรวจพบว่าเส้นเลือดฝอยแตก แพทย์จึงได้รักษาจนอาการดีขึ้นตามลำดับ แพทย์จึงได้อนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านและพบแพทย์มาเป็นระยะ กระทั่งวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธวัชพลแดงกลับมีอาการ ความดันโลหิตต่ำเนื่องจากโรคเดิมกำเริบ ภรรยาญาติพี่น้องได้นำเข้าทำการตรวจรักษาโรงพยาบาลวารินชำราบอีกครั้ง ท่ามกลางการดูแลจากคณะแพทย์พยาบาล ภรรยาลูกๆหลานๆญาติพี่น้องที่มาเฝ้าปฏิบัติด้วยความห่วงใย แต่ในที่สุดนายธวัชพลแดงก็ไม่อาจฝืนสัจธรรมและความเที่ยงแท้ของสังขารได้อีกต่อไป พร้อมกับการหลับตาของนายธวัชพลแดงที่ไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีกด้วยอาการสงบ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที สิริอายุได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี จากการจากไปของนายสวัสดิ์พลแดงในครั้งนี้ ยังความเศร้าโศกเสียใจมายังบัญชาผู้บรรภรรยาผู้บังคับบัญชาญาติพี่น้องพ้องเพื่อน ลูกลูกและหลานตลอดจนญาติมิตรทุกคนไปอย่างไม่มีวันกลับ กุศลกรรมใดที่เป็นกรรมดีที่นายสวัสดิ์พลแดงที่ได้สร้างสมมาเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ขออำนาจแห่งคุณงามความดีจงเป็นพลวัตปัจจัยเป็นแสงสว่างแห่งธรรมนำทาง หนุนส่งให้ดวงวิญญาณของนายสวัสดิ์พลแดงจงประสบแต่ความสุขความเจริญในทิพยมานสวรรค์ ขอจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ